สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับดิฉันจอยภัทรนิชโสพลอนันต์ชัยนะคะกับหุ้นไทยใหญ่อุดมนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กันเลยทีเดียวนะคะซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้นะคะก็ตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะคะก็ยังคงมีเรียกว่าเขียวสดใสกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งครึ่งเช้าแล้วก็ภาคบ่ายนะคะของแต่ละวันเลยทีเดียวนะคะก่อนที่จะไปฟังข่าวคราวต่างๆนะคะรอบวันในวันนี้ค่ะเรามาติดตามตลาดเซ็ตบ้านเราค่ะว่าเมื่อวานนี้ปิดอย่างไรนะคะสำหรับตลาดเซ็ตบ้านเราค่ะเมื่อวานนี้ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหกจุดสี่สาม จุดนะคะหรือว่าเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดแปดสอง จุดค่ะหรือคิดเป็น หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ รวมมูลค่าการซื้อขายตลอดทั้งวันนะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะสำหรับห้าอันดับหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะอันดับหนึ่งยังคงเป็นธนาคารกรุงเทพหรือว่า บี บี แอล ค่ะปิดล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะเพิ่มขึ้น หก บาทหรือว่าคิดเป็น ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะรวมมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย ล้านบาทนั่นเองนะคะสำหรับกสิกรก็ตามติดมาเป็นอันดับที่สองค่ะหรือว่า เค แบงค์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะเพิ่มขึ้น เก้า บาทหรือว่า หกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี ที ที ค่ะ สี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งบาท ยี่สิบห้า สตางค์หรือว่า สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ วี แอล สี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะเพิ่มขึ้น สาม บาทหรือ เจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะหรือว่า เอส ซี บี ค่ะหนึ่งร้อยหก บาทนะคะเพิ่มขึ้น หนึ่ง หกบาท ห้าสิบ สตางค์หรือว่า หกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับห้าอันดับมูลค่าหุ้นนะคะที่มีผลต่อดัชนีสูงสุดนะคะอันดับหนึ่งค่ะ พี ที ที ค่ะ สี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์หรือว่า หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะอันดับสองตกเป็นของไทยพาณิชย์นะคะหนึ่งร้อยหก บาทค่ะหรือว่าเพิ่มขึ้น หกบาท ห้าสิบ หรือว่า หกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ กสิกรนะคะหรือว่า เค แบงค์ ค่ะอันดับสามนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะเพิ่มขึ้น เก้า บาทหรือว่า หกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เดลต้าตกมาเป็นอันดับที่สี่นะคะราคาปิดล่าสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทลดลงไป สิบหก บาทหรือว่า สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ ไอ วี แอล นะคะก็เข้าวินมาเป็น top five เช่นกันนะคะ สี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สาม บาทหรือว่า เจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ตลาดหลักทรัพย์นะคะก็มีการเปิดเผยตัวเลขนะคะว่าภาพรวมภาวะของตลาดหลักทรัพย์ในเดือนมกราคม หกสิบสี่ นะคะถือว่าเพิ่มขึ้นในรอบ แปด เดือนค่ะแล้วก็ทำสูงสุดนะคะในรอบ ยี่สิบสอง เดือนเลยทีเดียวนะคะทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสอดคล้องกับภาพรวมการส่งออกของประเทศไทยนะคะของมาธันวาคมปี หกสาม ค่ะ ในเดือนมกราคม หกสิบสี่ นะคะดัชนีหุ้นไทยก็มีการปรับตัวดีขึ้นค่ะแม้ว่าจะเผชิญกับปัจจัยลบในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ภายในประเทศนะคะทำให้ภาครัฐได้มีการออกมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็จำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดในบางพื้นที่ซึ่งอย่างไรก็ดีนะคะสำหรับผลตอบรับเชิงบวกจากผลการชนะเลือกตั้งนะคะทั้งสภาล่างแล้วก็สถาบันของพรรคในเบอร์แครตนะคะหรือว่าบลูเวฟนั่นเองนะคะเรียกว่าเศรษฐกิจทั่วโลกก็ฟื้นตัวดีขึ้นนะคะสอดคล้องกับภาพรวมการส่งออกของไทยในเดือนธันวาคม หกสิบสาม ค่ะขยายตัวถึง สี่จุด จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นนะคะในครั้งแรกในรอบ แปด เดือนนะคะแล้วก็สูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง เดือนก็เลยทำให้ดัชนีหุ้นไทยนั้นเนี่ยปิดในแดนบวกค่ะกรรมการและผู้จัดการนะคะตลาดหลักทรัพย์นะคะก็มีการกล่าวว่ามองว่ากรณีการไล่ซื้อหุ้นที่ถูกทำ short sell นะคะเหมือนกับเหตุการณ์ของ GameStop ค่ะในสหรัฐนะคะแต่ไม่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยนะคะเนื่องจากจำนวนสถานะการขายเนี่ยหุ้นในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ปริมาณการ short เนี่ยก็มีได้ไม่มากนะคะเพราะว่ามีการจำกัดไซส์ในแต่ละบริษัทแล้วก็ตลาดอนุพันธ์นะคะในไทยด้วยเช่นกันมีผลิตภัณฑ์ด้าน short เฉลี่ยไปแล้วเนี่ยก็ไม่มากค่ะรวมถึงมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจำกัดอีกทั้งยังถูกควบคุมเพดานการถือครองของแต่ละผลิตภัณฑ์ทั้งในสินค้า Single Stock นะคะแล้วก็สินค้าของ เซ็ต ห้าสิบ Future แล้วก็ในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของ ที เฟก ด้วยเช่นกันค่ะ นักวิเคราะห์นะคะก็มีการชี้นะคะว่ากองทุนใหม่อย่างกองทุน เอส เอส เอฟ นะคะหรือว่า Super Saving Fund นี้นะคะก็มีการดึงเงินเข้าตลาดหุ้นไทยน้อยกว่า แอล ที เอฟ หรือว่า Long Term Equity Fund นะคะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิจัยนะคะบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดนะคะก็กล่าวว่าหลังจากที่กองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือว่า แอล ที เอฟ จะสามารถใช้สิทธิในการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ถึงปี หกสอง และก็ปี หกสาม นะคะรัฐบาลก็มีการออกกองกองทุนรวมเพื่อการออมนะคะหรือว่ากองทุน เอส เอส เอฟ นะคะหรือว่า Super Saving Fund ให้ได้ใช้สิทธิในการลดหย่อนภาษีนะคะโดยคาดว่าจะส่งผลดีต่อกลุ่มนักออมเงินรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มต้นทำงานเพราะว่าสามารถที่จะซื้อกองทุนรวมนี้เพื่อลดหย่อนภาษีในสัดส่วนที่มากขึ้นส่วนปี หกสาม ค่ะคาดการว่ากองทุน เอส เอส เอฟ นะคะก็จะสร้างเม็ดเงินลงทุนในตลาดหุ้นไทยราวประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะคะต่อปีต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเม็ดเงินลงทุนใน แอล ที เอฟ นะคะที่เข้าสู่ตลาดหุ้นที่อยู่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทต่อปีค่ะซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าเงินลงทุนใหม่ที่เข้ามาอาจจะไม่ได้เข้ามาที่หุ้นทั้งหมดนะคะเพราะว่ากองทุน เอส เอส เอฟ เนี่ยเป็นกองทุนที่ลงทุนในหลักทรัพย์ทุกประเภทไม่ใช่แค่หุ้นเท่านั้นนะคะทั้งนี้เงื่อนไขค่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่ากองทุนใหม่อย่าง เอส เอส เอฟ นะคะที่แตกต่างกับ แอล ที เอฟ นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงเงินที่สามารถจะซื้อกองทุนแล้วก็ระยะยาวแล้วก็การถือระยะยาวนะคะขึ้นเพื่อเป็นอุปสรรคต่อกลุ่มนักลงทุนที่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะเช่นกองทุน เอส เอส เอฟ ต้องถือยาวนะคะถ้าดูเปรียบเทียบกันสองฝั่งนะคะดิฉันจะทำมาให้ดูนะคะกองทุน เอส เอส เอฟ กับกองทุน แอล ที เอฟ นะคะซึ่งแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็แบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะคะสำหรับกองทุนระยะยาวนะคะเพื่อส่งเสริมการออมนะคะแล้วก็ แอล ที เอฟ ก็คือกองทุนรวมหุ้นระยะยาวค่ะส่วน เอส เอฟ เอส เอ่อ เอส เอส เอฟ นะคะก็คือจะลงทุนในหลักทรัพย์ได้ทุกประเภทส่วน แอล ที เอฟ เน้นลงทุนในหุ้นเป็นหลักนะคะแล้วก็ เอส เอส เอฟ ไม่มีขั้นต่ำในการซื้อและก็ไม่ต้องซื้อต่อเนื่องทุกปีนะคะรวมถึง ไม่ซื้อได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีและไม่เกิน สองแสน บาท ถ้าย้อนกลับไปที่ แอล ที เอฟ นะคะไม่มีขั้นต่ำในการซื้อเช่นกัน และก็ไม่ต้องซื้อต่อเนื่องทุกปี แต่ซื้อได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี และไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะส่วน เอส เอส เอฟ ค่ะ โดยเมื่อรวมกับกองทุนการออมเพื่อการเกษียณอายุอื่นๆแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท แต่ แอล ที เอฟ ถือได้ไม่น้อยกว่า เจ็ด ปีปฏิทินนะคะ แล้วก็ซื้อเพื่อหักภาษีได้ถึงปี หกสอง ค่ะ แต่ว่า เอส เอส เอฟ นั้นเนี่ยถือได้ไม่น้อยกว่า สิบ ปีนับจากวันที่ซื้อหักภาษีได้ตั้งแต่ปี หกสาม ถึง หกเจ็ด นี่คือความแตกต่างกันนะคะของ เอส เอส เอฟ แล้วก็ แอล ที เอฟ นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าดัชนีหุ้นไทยนะคะจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็มีทั้งปรับตัวขึ้นด้วยเช่นกันแต่ว่าหุ้นบางกลุ่มนะคะก็มีผลตอบแทนชนะตลาดเลยทีเดียวนะคะ ในขณะเดียวกันต้องบอกว่ามีกลุ่มหุ้นที่ราคาลดลง แล้วก็หากเศรษฐกิจไทยนะคะมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะก็จะส่งผลให้หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยกลับมาสามารถเติบโตได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของปิโตรเคมีนะคะโรงกลั่นพลังงาน แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ โดยในปี หกสาม เนี่ยประเมินว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะยังชะลอตัว แต่ยังไม่เข้าสู่สภาวะถดถอยนั่นเองค่ะยังไงก็รอลุ้นกันดูนะคะกองทุนไหนที่โดนใจถูกใจก็สามารถที่จะไปศึกษาข้อมูลแล้วก็เข้าซื้อได้เลยเพื่อลดหย่อนภาษีนั่นเองค่ะ มาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ของเทศกาลตรุษจีนนะคะ จากที่เคยมีภาพคึกคักนะคะสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนที่มีการซื้อขายซื้อของจับจ่ายใช้สอยรวมถึงมีการท่องเที่ยวกันด้วยเช่นกัน ปีนี้ค่อนข้างซบเซารวมถึงคนจีนนะคะก็ไม่ได้สามารถที่จะบินเข้ามาที่ประเทศไทยได้ทำให้เที่ยวบินนะคะในประเทศไทยลดฮวบถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะปฏิบัติการหรือว่าบวทนะคะก็มีการเปิดเผยถึงภาพรวมปริมาณเที่ยวบินเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ค่ะว่าแนวโน้มทรงตัวนะคะเนื่องจากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะโดยเที่ยวบินระหว่างประเทศแล้วก็บินผ่านน่านฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะคงที่ส่วนเที่ยวบินภายในประเทศนะคะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะจากเดือนมกราคมที่ผ่านมาส่วนการเดินทางเข้าประเทศนะคะเป็นการเดินทางแบบมีเงื่อนไขค่ะเที่ยวบินที่ได้รับอนุญาตให้ทำการบินนะคะส่งบุคคลกลับไปไทยเนี่ยเรียกว่าแล้วก็มีเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์กลับไทยด้วยเท่านั้นนะคะทั้งนี้เนี่ยตารางการบินล่วงหน้านะคะของเที่ยวบินเข้าออกประเทศจีนในเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ไม่มีเที่ยวบินตามตารางบินปกติเลยนะคะเดินทางมายังประเทศไทยแล้วก็ส่งผลให้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ก็จะมีปริมาณเที่ยวบินรวมแล้วเนี่ย ห้าพันสี่ร้อยสิบ เที่ยวหรือในช่วง เจ็ด วันนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เที่ยวบินต่อวันนะคะถือว่าลดลงไป เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจากช่วงเดียวกันของปี หกสาม นะคะซึ่งอย่างไรก็ดีค่ะทางบวทก็พร้อมที่จะให้บริการทุกเที่ยวบินโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะคะแล้วก็ยังคงมุ่งมั่นปรับปรุงพัฒนาด้านด้านการบริการจราจรทางอากาศอย่างเต็มที่นะคะตามมาตรฐานของสากลนะคะเพื่อให้พร้อมรับกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมการบินทั้งนี้ก็ทางบวทก็ขอให้ประชาชนเดินทางแล้วก็เฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วยความปลอดภัยรักษาระยะห่างตามมาตรการของสาธารณสุขนะคะเพื่อความลดความเสี่ยงแล้วก็ความมั่นใจต่างๆนะคะในการติดเชื้อนั่นเองแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันนะคะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะคะของข่าวเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามนะคะว่าภาพรวมตลาดตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรแนวโน้มทิศทางที่จะการลงทุนนั้นเนี่ยควรจะไปเน้นในกลุ่มไหนเป็นพิเศษติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะกับหุ้นไทยใหญ่อุดมค่ะ
พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว ช่อง ห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีกักตัวอยู่บ้านมาชมอะไรอะไรสนุกสนุกกับพี่อันดา พี่อินเตอร์ และพิธีกรของเราในรายการซุปตาคิดติดดาว แล้วพบกันนะคะ
อาหารจะเป็นเชฟใหญ่ ชอบชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอที ชอบชอบ
นี่คือรายการ
เกษตรบ้านทุ่ง รายการที่มุ่งเน้นนำเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเรามาเสนอให้เห็นว่าวันนี้เขาทำกินอะไรอยู่เขาขาดแคลนอะไรเขาต้องการอะไร
เกษตรบ้านทุ่งศูนย์รวมสาระและความบันเทิงเต็มรูปแบบ ห้า วันจันทร์ถึงศุกร์ยามเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ททบห้า เอช ดี ช่องหนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่หุ้นไทยใหญ่อุดมอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เราอยู่กับพี่กันกันกฤษเกตสัมพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็นะคะถือว่าตลาดบ้านเรายังคงเขียวสดใสเลยทีเดียวรวมถึงบิตคอยน์ด้วยใช่ไหมพี่กันคะ
ใช่ครับปรับตัวเพิ่มขึ้นรุนแรงมากนะครับทำสถิตินิวไฮอีกแล้วครับหลังจากที่
เพราะอะไรคะพี่กันคะ
เทสลา
อ๋อ
ได้เข้าซื้อบิตคอยน์เมื่อวานด้วยมูลค่ามหาศาลครับ
โอ้โหนะคะชาวบิตคอยน์ก็เฮกันเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ต้องติดตามให้ดีๆแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บิตคอยน์เราเคยพูดเสมอๆว่ายังไม่ค่อยเป็นมีพื้นฐานอะไรยังไงก็ต้องคอยติดตามข่าวคราวให้ดีๆนะคะแต่อันนี้ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอทั้งสิ้นเพราะว่าอย่างน้อยหุ้นเนี่ยมันต้องมีพื้นฐานในการปรับตัวแล้วก็ลดตัวอยู่แล้วนะคะและการวิเคราะห์ในวันนี้นะคะต้องเป็นท่านนี้เลยนะคะต้องขอต้อนรับนะคะกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณประกิตค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับคุณประกิตครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแหมวันนี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ของตรุษจีนนะคะหลายคนที่การคาดการณ์ว่าน่าจะคึกคักคึกคักแต่ว่าไม่รู้ว่าเทศกาลเขาจับจ่ายใช้สอยอาจจะไม่คึกคักแต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยคึกคักพอสมควรเลยทีเดียวปัจจัยอะไรคะที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ค่อนข้างที่จะเขียวสดใสค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่ออย่างแรกผมว่าได้บรรยากาศในเชิงบวกของต่างประเทศ อันนี้อันนี้เป็นข้อแรกก่อนกำปั้นทุบดินง่ายๆนะครับเมื่อคืนเราก็ สองสามวันที่ผ่านมาเราก็เห็นทุกอย่างค่อนข้างเขียวนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ กลับมาเป็นกระแสดีกว่านะครับกลับมาเป็นกระแสตอนนี้ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ
ครับ
นะครับเริ่มกลับมาเป็นที่โจษจันกันมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเลขการคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับตัว forward inflation expectation เนี่ย อ๋อมันพุ่งขึ้นทำ new high ในรอบ สอง ปีนะครับสอดคล้องกับราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยถ้ายังจำได้คือเอ่อเราเคยคุยกันไปแล้วเมื่อเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับว่า กระแสเรื่องของเงินเฟ้อกำลังจะมานะครับราคาพลังงานปรับเพิ่มขึ้น ราคาสินค้าเกษตรทุกอย่างปรับเพิ่มขึ้นนะครับพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดกระแสเรื่องของกระแสเงินกลับเข้ามาใน emerging market อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า เห็นเงินไหลๆออกจากประเทศไทยเนี่ยมันจะแค่ชั่วคราวเพราะว่าเริ่มเห็นเงินกลับเข้ามาในเอเชีย emerging market แล้วแล้วเมื่อวานเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่ได้เห็นชัดว่ามีเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาในบ้านเราค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็เข้ามาในกลุ่มหุ้นที่ไว้สำหรับป้องกันความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อด้วยก็คือกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีแล้วก็ธนาคารพาณิชย์
ครับ
เมื่อวานเราเห็นได้เลยนะฮะทั้งปตทเอยสผเอยหรือแม้กระทั่ง ไอ วี แอล บี ที จี ซี กลุ่มธนาคารพาณิชย์ เอส ซี บี เค-Bank ปรับพุ่งขึ้นกันหมดนะครับก็ทุกอย่างมันกำลังเป็นไปตามแผนที่ที่เราได้กำหนดกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีเรื่องของ everything rally นะครับมันเป็นปีเรื่องของ reflationary นะครับก็คือการกลับมาของเงินเฟ้อนะครับงั้นภาพของการที่ Bitcoin ขึ้นการที่ทองคำจะมีขึ้นบ้างการที่พวกเงินหรือน้ำมันหรือสินค้าเกษตรรวมไปถึงหุ้นจะขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับสิ่งเดียวที่จะไม่ขึ้นก็คือเรื่องของเงินครับการถือเงินจะเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดนะครับ
ครับ ครับเอ่อทองนอกจากเงินแล้วครับทองคำแล้วครับ ถ้าคนที่ถือทองคำเป็นยังไงฮะ
เอ่อทองคำ ทองคำทองคำเนี่ยจะจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับเรื่องของเรื่องเรื่องเรื่องของ การชดเชยเงินเฟ้อเพียงแต่ว่าข้อเสียของทองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือมันสภาพคล่องนะครับแล้วก็ดีข้อแรกเรื่องสภาพคล่องข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการที่มันไม่ได้มีอัตราผลตอบแทนในด้านอื่นเช่นเรื่องของการจ่ายปันผล
ครับ ครับ
นะครับณณตอนนี้ในเมื่อทางเลือกเงินยังมีทางเลือกที่ดีกว่านะครับบอนด์ยิลด์กำลังมีการปรับเพิ่มขึ้นนะดอกเบี้ยในท้องตลาดยังดูดีกว่าที่เราจะไปวางไว้กับทองเฉยๆเนี่ยเงินยังไม่สามารถที่จะมาเลือกที่ตรงนี้ได้ง่ายๆครับเราดูกันที่ real interest rate real interest rate ติดลบใช่ไหมครับ real interest rate ติดลบแปลว่าเงินเฟ้อมาแต่ดอกเบี้ยระยะยาวก็มาด้วยเหมือนกันสถานการณ์แบบนี้ไม่ค่อยดีกับทองนะครับ
ครับ ครับ
เหมือนจะดีนะเพราะว่าดอกเบี้ยแท้จริงติดลบแต่ดอกเบี้ยระยะยาวมันกำลังปรับเพิ่มขึ้นดังนั้นช่วงนี้ทองจะนิ่งๆอยู่ครับแต่มันเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสมผมยังคงมองว่าทองคำถ้าถ้าให้มองกันที่ปริมาณเงินตอนนี้เนี่ยที่มันมีการปรับเพิ่มขึ้นมาในระบบค่อนข้างสูงนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ็ม ทู หรือ เอ็ม ที ของทั่วโลกนะครับทองคำผมยังคาดหวังครับว่า ในสิบปีข้างหน้าเนี่ยมันต้องไม่มันจะต้องไม่แค่นี้นะครับผมยังคงคาดหวังแล้วก็มีนิยามคำพูดสั้นๆเวลามีคนถามถึงเรื่องทองกับผมผมก็บอกว่าสิบปีสิบเท่ามันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยสองเท่าก็ทำมาแล้วภายในระยะเวลาไม่ถึงปีนะครับมันเป็นไปได้ครับที่ทองเราจะได้เห็นสิบปีสิบเท่านะครับ
ครับ ครับผมแต่ว่าต้องทยอยสะสมไม่ต้องรีบซื้อใช่ไหมครับราคาที่เหมาะสมที่ควรจะเข้าลงทุนทองควรอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า ณปัจจุบันสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดกระแสเรื่องของการเก็งกำไรทองกันเกิดขึ้นณปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเสียเปรียบสำหรับทองนะดูเหมือนจะได้เปรียบอย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงติดลบแปลว่าเงินเฟ้อมาถูกไหมครับแต่เผอิญว่าตอนนี้ดอกเบี้ยระยะยาวก็พุ่งขึ้นเหมือนกันพอดอกเบี้ยระยะยาวพุ่งขึ้นมาแบบนี้เนี่ย การลงทุนในทองเลยอาจจะยังไม่ใช่คำตอบนะครับก็แต่ว่าก็เป็นโอกาสในการที่เราจะทยอยสะสมไปก่อนเพราะสุดท้ายแล้วหนีไม่พ้นครับเพราะสิ่งที่จะแย่ที่สุดคือการถือเงินสดทองคำก็ต้องมีมูลค่ามากขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสดนะครับ
ครับผมฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณประกิตแนะนำนักลงทุนถือเงินสดในพอร์ตประมาณเพียงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เลยนะครับ
นะครับผมเงินสด
ครับ
เงินสดเนี่ยผมศูนย์เปอร์เซ็นต์มาประมาณตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ที่เราได้เห็นนะฮะกระบวนการขี้โกงครั้งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
demonetization นะครับเราได้เห็นกลุ่มประเทศอย่างฟิลิปปินส์อินโดนีเซียกล้าที่จะทำ demonetization ก็คือธนารัฐบาลออกพันธบัตรมาแล้วก็ให้ธนาคารกลางกู้นะครับรวมไปถึงการที่ อี ยู Council นะครับอนุมัติวงเงินนะครับกว่า เจ็ดแสน กว่าล้านเหรียญ สี่แสนล้านเออ เจ็ดแสน กว่าล้านยูโร สี่แสน ล้านยูโรเป็นการแจกจ่ายนะฮะรวมไปถึงเรื่องของ stimulus package ชุดใหญ่ของสหรัฐรอบแรกสาม trillion สามล้านล้านเหรียญรอบสองอีกเกือบหนึ่งล้านล้านเหรียญเนี่ยแล้วก็บวกการที่เฟดนะฮะประกาศที่จะลุยในการเข้าซื้อตัวเอ่อ Treasury กับ เอ็ม บี เอส เดือนหนึ่งตก หนึ่งจุดสอง แสนล้านเหรียญเห็นตัวเลขพวกนี้ทั้งหมดแล้วเราไม่ควรถือเงินสดเลยครับเพราะว่าเงินสดมันพิมพ์ออกมาได้ไม่ยั้งไงนะครับแล้วสักวันหนึ่งทุกๆอย่างก็จะปรับเพิ่มขึ้นแล้วสิ่งที่จะไม่ปรับเพิ่มขึ้นเลยก็คือค่าของเงินนะครับดังนั้นค่าเงินสดเนี่ยผมถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาเงินเนี่ยไปเสี่ยงที่ equity หรือหุ้นเพียงอย่างเดียวเราก็ต้องกระจายครับมีทั้งในส่วนของกองทุนทองคำนะมีทั้งในส่วนของไปต่างประเทศโดยเฉพาะใน North Asia นะมีไปในส่วนบางส่วนที่จะไป tech อเมริกามีบางส่วนที่จะลงทุนหุ้นไทยบางส่วนที่จะเป็นลงทุนในหุ้นปันผลนะครับก็ต้องวางพอร์ตดีๆนะแต่แน่ใจเลยว่าเงินสด จะถือไปทำไมไม่มีประโยชน์เลยการถือเงินสดนะครับ
ครับผมเงินก็ฟังดูน่าใจหายนะครับเงินเงินสดเรา ลดค่าลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับยิ่ง
เหมือน
ง่ายๆครับตอนนี้
ยุค recession ครับ
คือตัวเลขที่เราไม่ควรดูอีกตัวเลขหนึ่งก็คือตัวเลขเงินเฟ้อในเมืองไทย นะครับผมว่าไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงอย่างรุนแรงนะครับถ้าเราเดินไปที่ตลาดเราจะพบกับความน่ากลัวมากนะครับ ราคาพืชผักอาหารมันแพงขึ้นมากๆอ่ะ นะครับนี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งราคาน้ำมันที่เราเติมเข้าไปในรถเราทุกวันนี้เนี่ยผ่านมาเพียงแค่สองสัปดาห์นะครับพุ่งปรี๊ดเลยนะกว่าบาทถึงสองบาทนะครับแปลว่าปรับเพิ่มขึ้นเกือบ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลาแค่สองอาทิตย์นะครับนั้นกระแสตรงนี้กำลังจะมาแรงขึ้นเรื่อยๆ reflationary มันกำลังเกิดขึ้นนะครับก็ มันเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับครับว่าการถือเงินสดเป็นเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดครับ
ครับผม ก่อนที่เราจะมาเจาะลึกกันนิดนึงนะครับว่าในยุค reflationary เงินเฟ้อกำลังมาเนี่ยนะครับ นักลงทุนที่สนใจลงทุนในหุ้นไทยควรจะไปลงทุนลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนบ้างที่จะ
ครับ
ใช่นะคะ
ได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันในเบรกหน้าค่ะ
ครับ
แอสเตอร์สินค้าดีราคาพิเศษวันนี้กับนาฬิกาสายหนังสีน้ำตาลมูลค่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรับไปทั้งเซตแบบนี้เลยค่ะ คุ้มค่ามากๆ และคุณสมบัติอื่นๆเหมือนกันเลยนะ
ใช่แล้ว
ทั้งในเรื่องของตัวหน้าปัดกันรอย ทั้งในเรื่องของคุณสมบัติการกันน้ำ
ถูกต้องนะครับบางทีเจอฝนนะครับเวลาใส่ออกไปข้างนอกเนาะบางทีเผื่อล้างหน้าลืมถอดนาฬิกานะครับเบื่อบางทีล้างจานอ้าวไม่ได้ถอดนาฬิกาถ้ามันไม่กันน้ำเสียเลยนะนาฬิกาแล้ววันนี้เนี่ยตัวหน้าปัดนะครับเป็น
ค่ะ อ๋อจริง อ่า
sapphire crystal กันรอยขีดข่วนอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอนะครับจัดไปเลยหน้าปัด สี่สิบสี่มิลลิเมตรขนาดกำลังพอดีเลย แล้วก็ลูกเล่นอย่างที่บอกคือหน้าปัดเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยเขามีดีไซน์เป็นเข็มนะครับวิเป็นเข็มบอกตัวเลขนะครับมีเห็นไหมยี่ห้อแอสเตอร์ไปด้วยดูหน้าปัด
อ่า โอ้โห
ของแอสเตอร์
เคาะจริงนะเสียงดังๆเนี่ย
ใช่แล้วนะครับผมเห็นไหม sapphire crystal นะครับไม่เป็นรอยขีดข่วน
อ๋อ
เห็นไหม
เวลาคุณผู้ชายชอบแบบล้วงกระเป๋าไงแบบหยิบกุญแจบางทีเจอเศษเหรียญบางทีขีดหน้าปัดเป็นรอยเลยนะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว ถูกต้องนะครับผมวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าดีไซน์แต่ละอย่างที่แอสเตอร์จับมาวันนี้แล้วจัดเซตมาให้วันนี้คือแต่ละเรือนเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้วแล้ววันนี้ให้ไปทั้งสองเรือนโดยที่คุณแล้วคุณสมบัติทั้งสองเรือนคือเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกันน้ำสิบเมตรหน้าปัดเป็น
ใช่ ถูกต้อง ครับ
sapphire crystal กันรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยม สินค้าดีราคาสุดพิเศษจากแอสเตอร์วันนี้ได้นาฬิกาสายหนังสีน้ำตาลไปแล้วของฟรีก็ยังได้เยอะมาก
ใช่แล้วนะครับกระเป๋าสตางค์หนัง พี ยู นะครับเกรดพรีเมียมเข็มขัดหนัง พี ยู เกรดพรีเมียมเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้ทีเด็ดอยู่ที่คุณได้นาฬิกาสายเหล็กอลอยไปอีกหนึ่งเรือน
ค่ะ
ฟรีๆนะครับทั้งหมดนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
เก้าร้อยเก้าสิบ ได้ทั้งเซตแบบนี้ถ้าอยากได้ความคุ้มค่าบวกกับความเท่และดูดีรีบยกหูโทรมาเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะเรากลับเข้ามาสู่หุ้นไทยใหญ่อุดมอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะณตอนนี้เรายังคงอยู่กับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดค่ะคุณประกิตคะ
ครับผม
ค่ะณตอนนี้เนี่ยที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อช่วงเบรกที่แล้วนะคะว่าอ่ะพอเราพูดถึงว่าณตอนนี้เราควรจะมีการกระจายความเสี่ยงเนาะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนหุ้นก็ดีหรือว่ากองทุนต่างๆก็ดีนะคะถ้าเราจะมองในของตลาดหลักทรัพย์บ้านเราตอนนี้เราจะไปมุ่งเน้นในหุ้นกลุ่มไหนน่าจะเหมาะสมที่สุดคะณตอนนี้
จริงๆแล้วก็จะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันได้เลยนะครับเพื่อ พอร์ตการลงทุนของนักลงทุนก็จะได้ไม่ไม่ต้องสับไปสับมามากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคือเราเคยคุยกันว่าเราควรที่จะต้องเริ่มมองตัวที่จะไว้ hedging เงินเฟ้อแล้วก็ราคาหุ้นยัง laggard หรือยังไม่ได้ขึ้นตามราคาน้ำมันเลยนั่นก็คือตัวปตท.นะครับ
ครับ
ตัวปตท.เนี่ยในแง่ของผลประกอบการในไตรมาสสี่เนี่ยมันจะมันจะดีแน่ๆเมื่อเทียบกับไตรมาสสามนะครับเพราะว่าบรรดาบริษัทลูกๆต่างๆของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นนะครับ
ครับ
ก็จะมีผลประกอบการพลิกฟื้นกันหมดนะครับหรือแม้กระทั่งตัวปตท.เองนะครับโดยเฉพาะของตัวปตท.เองเรื่องของปริมาณการขายนะครับเรื่องของ การตั้งสำรองอะไรต่างๆทุกอย่างมันมันค่อนข้างเป็นในทางที่เป็นบวกนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นไฮไลท์ที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือการที่ พี ที โอ อาร์ นะครับ เรียกได้ว่าเข้ามาจะเข้ามาซื้อขายละ นะครับจะเข้ามาซื้อขายก็น่าจะประมาณสัปดาห์หน้านะครับเมื่อ พี ที โอ อาร์ เข้ามาสิ่งที่ปตท.จะได้ก็คือการบันทึกกำไรจากเงินลงทุนนะครับส่วนส่วนแบ่งรายได้ส่วนแบ่งกำไรก็คือยังมีได้ตามปกติตามสัดส่วนของหุ้นที่ถืออยู่ในมือนะครับไฮไลท์ก็คืออยู่ตรงที่ E กำไรที่ได้จากเงินลงทุนเนี่ยแหละมันยังไม่ได้ถูกรวมในประมาณการนะครับของบรรดานักวิเคราะห์ เมื่อได้ตัวเลขตรงนี้ลงมาเนี่ยแน่นอนกำไรที่จะคาดการณ์ในปีนี้มันก็จะสูงขึ้นนะครับในปัจจุบันเนี่ยนักวิเคราะห์ก็มีการประเมินครับตลาดก็มีการประเมินเรื่องของราคาหุ้นเป้าหมายของปตท.เนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณสักห้าสิบบาทได้นะครับทีนี้ห้าสิบบาทตรงนี้มันยังไม่ได้รวมเรื่องของ ที โอ อาร์ ถ้าได้ในส่วนของกำไรจากเงินลงทุนเสร็จปุ๊บผมเชื่อว่ามีโอกาสที่ต้องถูกปรับเพิ่มขึ้นนะครับจากห้าสิบห้าบาท upside มันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นตัวปตท.เนี่ยมันเลยยังดูค่อนข้างได้เปรียบภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันมันได้หลายด้านมากทั้งเรื่องของเงินเฟ้อทั้งเรื่องของราคาที่ยังไม่ได้ขึ้นตามราคาน้ำมันทั้งเรื่องของ พี ที โอ อาร์ ที่กำลังรออยู่อีกอันนี้คือกลุ่มแรกคือกลุ่มพลังงานนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับก็คือกลุ่มปิโตรเคมีนะครับถ้าราคาน้ำมันไปในทางนี้เงินเฟ้อกำลังจะมาแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าราคาขายพวกผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีก็จะสูงขึ้นด้วยโดยเฉพาะเมล็ดอ่อพวก เกี่ยวกับพวกปิโตรเคมีภัณฑ์พวกเม็ดพลาสติกนะครับโดยเฉพาะพวกเพชรนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ spread เพชรเมื่อเทียบกับ พี ที เอ spread เพชรเมื่อเทียบกับ เอ็ม อี จี เนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ ไอ วี แอล นะครับเขา เนื่องจากว่ามีการไปซื้อกิจการบางส่วนของ Huntsman เนี่ยก็จะเริ่มมีการรับรู้รายได้ได้เต็มได้เต็มปีในปีนี้ดังนั้น ไอ วี แอล เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เปรียบภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วล่าสุดเนี่ย Credit Suisse ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างอิงกับต่างชาติในเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
Credit Suisse ก็มีการ up เป้าหมายของตัว ไอ วี แอล ขึ้นมานะจากเดิม สามสิบแปด กลายเป็น สี่สิบห้า บาทนะครับเพราะฉะนั้น upside เปิดกว้างมากนะครับ upside เปิดกว้างมากสำหรับตัว ไอ วี แอล ผมคิดว่าทั้งปตทและ ไอ วี แอล เนี่ยไว้สำหรับชดเชยความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นเราจะมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการที่พอเงินเฟ้อเริ่มมาอัตราดอกเบี้ยจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นนะเมื่ออัตราดอกเบี้ยจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการประชุมกนง.เนี่ยไม่กล้าที่จะลดดอกเบี้ยลงในช่วงเวลานี้นะครับมันก็จะดีต่อสถานการณ์ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ครับซึ่งเมื่อวานเราจะได้เห็นตัว เอส ซี บี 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 แอล เอ่อ K-Bank นี่ปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวระยะถัดไปพวกธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กน่าจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นตามเพราะว่าธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยปัญหาน้อยที่สุดแล้วปัญหาเรื่อง เอ็น พี แอล น้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับก็มองว่าเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะครับที่เราสามารถเข้าไปเก็บเพื่อชดเชยเงินเฟ้อได้คือเรื่องของธนาคารก็คือตัวที่น่าสนใจคือทิสโก้นะครับ
ครับ ครับผม ทิสโก้นี่คาดว่าปีนี้ตลาดเช่าซื้อรถยนต์จะปรับตัวดีขึ้นจากปีที่แล้วเยอะไหมครับ
มีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นดีมากๆนะครับดีมากๆเพราะว่า เราอาจจะมองว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะการออกรถป้ายแดงคันใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่จะไม่ได้แบบว่ามีอัตราการเติบโตของรถใหม่เนี่ยที่ดียอดขายอาจจะตกแต่เรากำลังเข้าใจบางอย่างที่ผิดนะครับอันนั้นเนี่ยคือรถยนต์นั่งแต่ถ้าเป็นรถยนต์เพื่อการพาณิชย์เนี่ยปรากฏว่าขายได้ขายดีเพราะอะไรเพราะว่าในยุคในยุคปัจจุบันเนี่ยเรื่องของระบบโลจิสติกเนี่ยกลับมาบูมนะฮะกลับมาบูมมากๆเพราะว่ามันเป็นยุคของการขนส่งนะครับเราไม่ต้องไปเดินห้างเราไม่ต้องไปซื้อของที่ตลาดละเราโทรสั่งอย่างเดียวหรือเราสั่งทางแอปพลิเคชันนะที่เป็นอีคอมเมิร์ซต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการถอยรถกระบะเพื่อมาเน้นขนส่งทั้งขนส่งผักหรือขนส่งสินค้าเนี่ยมันกำลังเป็นยุคที่บูมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ประโยชน์แน่นอนสำหรับตัวทิสโก้แล้วก็
ครับ
เค เค พี รวมไปถึงตัวอย่างตัวธนชาตด้วยแต่ว่าธนชาตเราแยกส่วนละแยกส่วนธุรกิจนะครับก็จะต้องไปที่ตัวของ
ครับ
ที เอ็ม บี เป็นหลักนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับผม คุณประกิตให้ไว้สามตัวนะครับ Tisco เค เค พี ที เอ็ม บี สามตัวนี้
ครับ
ตัวตัวไหนเป็น top pick ครับ
เออผมมองที่ทิสโก้เป็นหลักนะครับเพราะว่า
ครับ
อัตราการเติบโตของทิสโก้น่าจะกลับเข้ามาสู่ใกล้ๆภาวะปกติได้ในปีนี้นะครับอันนี้คือหมายถึงเรื่องอัตราการเติบโตแล้วก็เรื่องความเสี่ยงเรื่องการตั้งสำรองนะฮะเรื่องปัญหาเรื่องของ
ครับ
เอ็น พี แอล เนี่ยมีน้อยที่สุดแล้วน้อยที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับบรรดาธนาคารพาณิชย์อื่นๆนะคุณภาพสินเชื่อเขาค่อนข้างดีนะครับแล้ว
ครับ ครับ
ที่ผมชอบที่สุดก็คืออัตราการจ่ายปันผลครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยหรือที่กำลังจะรอจ่ายอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับเหตุผลเพราะว่าติดเรื่องของเงื่อนไขเกณฑ์ของแบงก์ชาติอยู่ที่ dividend payout ratio ไม่ให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมเชื่อว่าการจ่ายปันผลน่าจะกลับมาในระดับปกติได้เราคาดหวังได้ครับ หกถึงแปด บาทด้วยกันนะครับก็เลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะฮะและราคาหุ้นก็ยังต่ำร้อยบาทด้วยนะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจยังถือว่ายังถูกมากครับเพราะราคาหุ้นยังต่ำกว่าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อ๋อนะคะถือว่าน่าสนใจทุกๆตัวเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
ก่อนที่จะมาสรุปกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ ลาคุณประกิตเลยละกันนะคะ คุณประกิตคะขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ถือว่าครบถ้วนในทุกๆจุดเลยนะคะ
ครับ
คุณประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะคะ พี ที ที นะคะให้เป้าไว้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท ไอ วี แอล อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บาทนะคะ
ครับ
ถือว่า พี ที เนี่ยยังไม่รวม พี ที ที โอ อาร์ ด้วยเช่นกันก็ยังต้องมาดูกันแล้วค่ะเพราะว่าราคายังคง
ใช่ครับ
laggard อยู่นั่นเองนะคะ นะคะและนี่คือทั้งหมดนะคะของหุ้นไทยใหญ่อุดมนั่นเองนะคะดิฉันจอยภัทรนิตโสพลอนันต์ชัยและคุณกันกันทริศเกตสัมพันธ์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ